สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้บ่ได้พามาออกกำลังกายนะคะ แต่มื้อนี้นะสิพามาเฮ็ดเครื่องดื่มที่ข้อยนั้นกินประจำค่ะ บอกเลยว่าซอยเฮ็ดให้ผ่อนคลาย นอนหลับดีนอนหลับสบาย แล้วก็ยังลดการตึงเครียดต่างๆนะคะแม่นไผที่เฮ็ดงานเครียดๆนะข้อยบอกเลยตัวนี้คือต้องมีต้องกินนะ มันเลิศมากจ้ะและมันไผที่นอนบ่หลับนะคะอุ้ยนอนกลางดึกมาแล้วก็ตื่นง่ายอย่างแบบนี้นะที่แบบนอนหลับยากนะคะ ผู้สูงอายุเนี่ยแนะนำเลยนะตัวนี้แม้กระทั่งผู้สูงอายุกับบางคนก็นอนหลับยากมันบอกแต่ข่อยนะ บอกเลยตั้งแต่เจอตัวนี้นะคะบ่มีปัญหาเรื่องการนอนอีกเลยจากการนอนหลับคือดีมากนะคะ เขานอน5 ทุ่มตื่นอีกทีนะคะ6 โมงเช้าค่ะ และต้องใช้นาฬิกาปลุกอีกนะคะโอ๊ยว่ามาสยุดยาวนี้ค่ะ คือตัวนี้คาเคาค่ะ อันนี้ต้องบอกเลยนะ แนะนำเลยเป็นผลิตภัณฑ์ของข่อยเองนะคะ ขายมาน่าสิปีกว่าๆแล้วล่ะค่ะตัวนี้นะคะ เป็นแบรนด์ของข่อยเอง ฝากสนับสนุนสินค้าของข่อยเนี่ยนะคะทุกคนค่ะ เป็นคาเคานะ ตัวนี้คือนำเข้าจากเปรูเกรดพรีเมียมคุณภาพพรีเมียมนะจ๊ะ และก็เป็นออร์แกนิกพร้อมค่ะทุกคน และส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นคาเคาไทยนะคะ ถ้าไม่ไผ่อยากสนับสนุนสินค้าของไทยเกษตรกรไทยก็แนะนำมาตรงนี้เลย 2 ตัวนี้สิบคือกันนะคะ คนละเกรดกันจ้ะ เกรดของเปรูสิเป็นพรีเมียมนะคะ ของไทยนี่สิเป็นเกรดรองลงมานะคะก็เลือกได้เลยนะคะว่าหมักแบบใดหมักตัวใดนะคะ แต่ในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวข่อยสิใช้ของเปรูเนาะในการชงนะคะบ่มีเครื่องนี้กับโบเป็นอย่างนะคะเราสามารถใช้แก้วแล้วกับคนได้เลย หรือมันไผ่มีเครื่องตีฟองนมก็ใช้เครื่องตีฟองนมที่เป็นแบบมือจับก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องตีฟองนมคือกัน แต่มันสิเป็นแบบโถคือเครื่องปั่นนี่เนาะตัวนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะอ่ะเราก็สิใส่นมลงไปตามปริมาณที่เราต้องการได้เลยนะคะ และกระบยาค่ะเราก็สิใส่โตคาเคาลงไปนะคะ ประมาณ 1-2 ช้อนชา ความเข้มข้นตามที่ต้องการได้เลยจ้ะอ่ะ ใส่แบบซ้อนพูนๆไปเลยนะคะคอยสิจัดไปสัก 2 ช้อนชานะคะ ต้องการความเข้มข้นนะและบอกอย่างนึงนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีบ่ควรที่สิเติมน้ำตาลนะคะ แต่ถ้ามันไผที่แบบอยากกินแบบฟินๆมั้งสิเติมน้ำตาลไปก็ได้นะคะ ถ้าเฮาเอาไปใส่น้ำแข็งแนะนำให้เติมน้ำตาลก็สิแซ่บยิ่งขึ้น แต่ถ้าเฮาสิกินแบบอุ่นๆนะคะ การแนะนำว่าบ่ต้องใส่น้ำตาลกะลดนะคะผู้คนค่ะดีต่อสุขภาพพร้อมจ้าข่อยก็สิใส่แค่นี้นะคะ แค่ตัวคาเคาและกะแค่นมโอ๊ตแค่นี้นะ และก็สิมากดปั่นกันค่ะไป เนี่ยแค่นี้ละค่ะเรียบร้อยแล้วกันรอนะ อันนี้คือไม่ได้โฆษณาขายเครื่องนะคะบ่มีขายค่ะ ถ้ามันไผ่ที่อยากสนับสนุนสินค้านะคะ สามารถสั่งซื้อได้หลาย ๆ ช่องทางเลยนะ มีทั้ง ช้อปปี้ ลาซาด้า และก็ ติกต๊อก ไลน์ และก็ทาง เฟสบุ๊ค ทักหาตู่โดยตรงได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าไผ่ที่สนใจเดี๋ยวลองไปเบิ่งลิงก์ข้างล่างวิดีโอก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวตู่สิลงลิงก์ไว้ให้ก็สามารถกดผ่านลิงก์นั้นเข้าไปได้เลย เพื่อทำการสั่งซื้อได้ในทุกช่องทางค่ะครูคนขาเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาเทใส่แก้วกันนะ นี่นะ อันนี้ก็สิเป็นประมาณแบบว่าคาเคาลาเต้นะคะคุณขา ถ้าใครอยากกินแบบลาเต้เย็นก็ใส่น้ำแข็งได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากกินลาเต้อุ่นๆกะแค่นี้กะโอเคแล้วจ้ะนะเดี๋ยวขอเติมแบบท็อปปิ้งเนี่ยสักน้อยนะคะ เขาก็จะใส่แบบท็อปปิ้งลงไปนะคะ เพื่อเฮ็ดให้มันหอมๆยิ่งขึ้นจ้ะบอกเลยนะว่า cacao ของเปรูตัวนี้กลิ่นนะคะ เขาสิหอมละมุนเป็นเอกลักษณ์นะคะ ทั้งสองตัวนะ กลิ่นของเขาสิบ่คือกันนะ เห็นบอสเจ้าอุ้ยมันน่ากินขนาดเลยนะ อันนี้ก็สิเป็นแบบ cacao ลาเต้ร้อนเนาะมันไผ่มักเย็นก็ใส่น้ำแข็งได้เลยนะคะ บอกเลยนะตัวนี้นะคะทุกคนค่ะกลิ่นรสชาติเขาทั้งสองตัวสิบ่คือกัน ของไทยก็สิเป็นโน้ตกลิ่นแบบเข้มข้น ของเปรูก็สิเป็นแบบหอมละมุนผู้ดีผู้ดีค่ะ ถ้าอยากเจอรสชาติที่ถูกใจแนะนำซื้อไปทั้งสองอย่างเลย ก็สิเจอรสชาติที่ใช่ของเขานะคะ และต่อจากนั้นก็ค่อยซื้อตัวนั้นซ้ำๆแต่ส่วนตัวข่อยนะคะข่อยนะสิมากินของเปรูมากกว่าของไทยนะคะ เพราะอย่างแรกเลยนะคะ คุณภาพมาตรฐานเกรดสูงกว่าของไทยค่ะ ตรงเปรูนี่คือถึกใจขนาดเลย แต่ของไทยกับโบแมนบดีนะ ก็คือเกรดดีในไทย เพราะทุกอย่างมันมีเกรดนะคะ ราคามันก็เลยต่างกันค่ะคู่คนค่ะ ของไทยนะคะ ขนาด 250 กรัมในราคาแค่ 290 บาทค่ะ ส่วนตัวของเปรูนะ ขนาด 200 กรัมในราคา 450 บาทค่ะ ก็สามารถเลือกซื้อกันได้ตามความสะดวกเลยนะคะ เดี๋ยวขอมาชิมก่อนค่ะคาลาเต้แก้วนี้ นุ่มละมุนขนาดเลย เลิศค่ะมันไผ่ต้องการสั่งซื้อกับพิกัดตามที่ตูแจ้งได้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ